แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที เราได้รับความสนับสนุนสปอตไลท์นะครับ จากมาสเตอร์รุ่งเรือง เป็นทีมคนขายถั่วครับ เจอกับทีมบ้าพลังครับ เอาครับ คนขายถั่วจ่ายบอลออกไปครับ
นั่งนี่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 
เฮ้ยยูคิตามนักเล่นเนี่ยวะ
จุกนั่งนี่จุกนั่งนี่
ประกิตจ่ายมาให้สุทธินัยครับ สุทธินัยคลองบอลอยู่ ส่งให้ธนพลประธานของเราครับ แต่ธนพลจ่ายบอลออกไป ทีมคนขายถั่วได้บอลครับ ทีมคนขายถั่วนะครับนำโดยลักกี้ครับ เปรมจ่ายมาให้ลักกี้ครับลักกี้ทำออกไป โดนลักกี้ครับ ประกิตส่งให้ประธานหัวควยครับ ประธาน จ่ายออกไปครับ
นี่นะครับ
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้
นี่ใครนี่ใครเนี่ย
อ๋อนี่ประการหลังของเราครับ แม่ศิริวิทย์จะชิป ประกิตได้บอลทางซ้ายมีสุทธินัยจ่ายไปไม่ถึงศิริวิทย์ตัดได้ วิชัยยิงติดธนพลครับเป้งซ้ำโอ้โหติดประกิต แม่ ตอนนี้ทีมคนขายถั่วได้บุกนะครับ
เมื่อกี้ด่าเมื่อกี้ด่าเมื่อกี้ด่า
อีพ่อหนวดยาวพ่อซันตาคลอสอีแม่ทาซาน
ไอ้ไม่มีไซส์ใส่เสื้อแม่มึงอะ
คนขายถั่วขึ้นครับโดนล้อครับ
จุกเปากิน
ไซส์ก็ไม่มีใส่
ไหนนมแม่มึงยาดิจุก
สิวิยิงโอ้โห คนนี้ครับได้ ได้รับนามว่าเป็นกองหน้าที่คมที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับ แต่เขายิงออกไป
หนึ่งหลังหนึ่งหลัง
ลักกี้ได้บอลครับ โชว์สเต็ปคนขายถั่วอยู่นะครับ
เจอพี่เป็นแล้วนี่พี่โอดอกยาครับ
โดนใครครับกรรมการ อ๋อทีมบ้าพลังได้บอลครับ ประกิตเติมไปแล้วครับธนพลส่งให้สุทธินัย
ตัวเมือกครับตัวเมือก
นี่ครับไอ้บ้าความเร็วครับส่งให้ธนพล แหมแย่งกันเอง เอากักกันเอง
เตะนะน้ำ
ประกิต ส่งเข้ากลางให้สุทธินัย สุทธินัยยิงโอ้โหเกือบครับ วิชัยได้บอล
ค่าส่วนลดไปเลยจุกสมรสอ่ะไอ้ที่ใหญ่
จุกข้างอาหาร
วิชัยส่งให้เปรมเปรม โอ้โหเปรมทำอะไรครับ ไม่มีใครครับ แต่ตอนนี้วิชัยเริ่มบ่นภาษาอินตราเดียนะครับ
เอ้ย วิช่วยวิช่วย
โอ้โหเปรมทำอะไรครับทำไมไม่วิ่งครับ ดูสิ่งที่นายครับธนพลธนพลส่งให้สุดที่นายยิงติดโอ้โห เปรมได้บอลชีวิตเติมมาแล้วครับเปรมส่งให้ชีวิตโอ้โห กองหน้าคมที่สุดในโลกเกี่ยวไม่ติดครับถ้าเกี่ยวลูกนี้เขายิงไม่พลาดแน่นอนครับ
สามหลังสามหลัง
แม่แต่ตอนนี้ทรงผมเขาเด็ดมากครับ ธนพล โรนลโดโอ้โหคุณทำเลยครับ ตอนนี้นะครับ ทีมทั้งสองทีมมาพักดื่มน้ำกันครับ นี่เป็นปีกจอมสับนะครับ
ชื่อชื่อ
ชื่อเปรมไซฟ้าครับ เขาคิดว่าเขาเป็นคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ยไอ้จงไอ้ลักกี้
ไอ้กี้เติมน้ำให้หน่อย
อันนี้ครับผมเข้าใจสันดานของขายถั่วครับ
ด่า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 
เติมน้ำให้หน่อยเติมน้ำให้หน่อย
ด่าด่าลงเป๊ะ
เติมน้ำให้หน่อยกองกูเติมเติมน้ำให้หน่อย
ไอ้เหี้ยมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์อยู่ อ้าวเออว่ะ ใจเย็นครับคุณวิชัย
โหเติมมาแค่นี้
วันนี้นะครับคนนี้เขาเป็นเหี้ยครับเลี้ยงเดียวเลยครับ อ่าเรามาดูบอลคู่ต่อไปครับ วชิรพงษ์ได้บอลอยู่ เจมึงถือมึงถือมึงถือถือห่าง
เฮ้ยทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ไอ้แกแม่งชอบแย่งทีมตัวเอง
เอาสุดที่นายจ่ายไปให้ธนพล ธนพลหาช่องอยู่เลี้ยง ส่งมาให้ปกิจข้างหลังครับ วชิรพงษ์
หลักดีหลักดี
เสียหลักครับ
ไอ้ถีบถีบที่ลงมาดิถีบที่บังกล้อง ถีบดิถีบลงมาดิ
เป็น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  บังกล้องบังกล้อง
ของกระเป๋าไว้ที่ศาลา
โอ้โห
ไว้นั่นแหละ
เป็นการจ่ายทะลุช่องที่สวยมากครับแต่ยิงหลุดออกไป แม่บอลไปไกลเลยครับ ธนพลเปิดเข้ากลางมา
ต่อไปทีมใครวะ
ต่อไปทีมกูทีมกู วชิรพงษ์ได้บอล ส่งมาให้ เอกอานนท์ครับผู้รักษาประตูจอมอ้วนของแสงอรุณ ตอนนี้เป็น
แต่ถ้านั้นเขาไม่มีครูแล้วนะเว้ย
ดาวิดลุยส์
เขาไม่เรากินหรอก
ศิวนาให้วชิรพงษ์ วชิรพงษ์จ่ายติดครับแม่แสงยังได้บอลครับแสงครึ่งออกไปครับโอ้โห
กี่หลังวะกี่หลังอะ
สอง
เฮ้ยคลิปนี้เก็บไว้ดูตอนโตแล้วเว้ย ดูตอนแบบดูตอนแบบว่า
จุดนี้ที่ไหน SHIWU SHIWU สเตเดียม
มหาลัยอ่ะ
โอ้อายเขา
นี่คือ
ไม่กลับมาดูไงว่าพวกเราตอนนี้ยังแบบหัวเกรียน
สเตเดียม SHIWU ของเรานะครับ
นี่คือ โรเบนฟานเพอร์ซี่ครับผม
กลับมาดูตอนนี้แบบหัวเกรียนติ่มๆเลย
จุคนดู หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ
เยอะกว่านั้นเยอะเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ ว่าผมเป็นกองหน้าที่คมที่สุดในอังกฤษ
อ๋อตะกี้รายงานผิดครับจุคนดูได้ เจ็ดหมื่นหกพัน คนครับ
ตอนนี้ที่สเตเดียมมีแต่คนกินเบียร์กันนะครับผมตอนนี้มีความสนุกสน
มีท่านอาจารย์กำลัง สังสรรค์กันนะครับ
มีใครบ้างครับมีใครบ้างครับ
ที่เขาไม่มากินศาลาที่เขาไม่มากินตรงนี้เพราะว่าเขารับกลิ่นตัวจุกไม่ไหวครับ
มี M รุ่งเรืองนะครับ
ไม่น่ากินน่ากินพวกวันศุกร์
เอ็มเบิร์ด
แล้วก็เอ็มทัศนีไฟครับ
สวย
แล้วก็นอกนั้นก็ไม่รู้จักครับ
แล้วมี คนข้างนอกมาอีกนะครับ
สองหลังสองหลัง
เออกู
ไม่มี
กูได้ยินเสียงตดครับ ใครตดครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมแล้วครับ
เข้าเรียบร้อยครับ กูมึงว่าว
คุณเปรมครับ คุณบังการภาคของผมครับ
บาสอยู่ไหนวะ
เมื่อไปโชว์ดังที่เหยาหมิง
กฤษดา ส่งให้ประธานธนพล
เย็บประธานไม่น่าเป็นประธานเลย
ธนพลคึงอยู่ โดนศิวนาถมาบีบนะครับ ธนพลยังสับขาลอก ธนพลส่งให้กฤษดาเลี้ยงออกไปครับ โอ้โห
ทีมทีม
นี่ครับ
รักไก่รักไก่
บ้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวครับ บ้านเขาก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ ว่างๆไว้ไปชิมได้ แหมกฤษดายังไปได้ เอกอานนท์มาเตะครับ
ออกหลัง ออกหลัง
ล้าง
ออกหลัง
โอ้กฤษดา หยาบคายนะครับ
ข้างข้างข้าง กี่หลังอะเนี่ย เริ่มเหม็นแล้วครับ
สุทธินัยคึงอยู่ สุทธินัยจอมเอ๋อครับ
ไอ้เมือก มันหลอกใครวะ กูก็ไม่รู้ไฮดัสไฮดัส
ผมไม่ทราบนะครับว่ามันหลอกใคร
ไฮดัส
ธนพลธนพล
มันเล่น
โอ้โห ลูกนี้
เดี๋ยวแล้วมันหลอกคนที่มันหลอกตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียว ค่อยไปค่อยมา โอ้โหวางบอลอย่างเดียว
ศิวนาถส่งข้างเข้ามา
โหดไปไหนเนี่ย
ส่งให้สิริพงษ์ยิง โอ้โหจะตวัดยิง
โอ้ย โอ้โหยิงโคตรน่ากลัว
ธนพล ธนพล อื้อหือจ่ายติด ศิวนาถศิวนาถทางซ้ายมี
ถ้ายิงโคตรสวยเลย
อื้อหือ
ถ้ายิงโคตรน่ากลัว
กฤษดา
ท่านลุย
กฤษดาคลองบอลอยู่ โดนดักไว้ได้ วชิรพงษ์ได้บอลหลุดมายิง โอ้โห ติดกฤษดาครับ คุณเปรมครับ ไปชูดบาสตรงนั้นด้วยครับ กรุณาครับ ตรงนี้สนามบอลครับ คุณเปรมครับเชิญครับ แปนนู้นเลยครับ
เย็นวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วแล้วทำไงต่อเขาทำไงเหยาหมิง เขาทำไงเขาชูตรงนี้โอ้ย
ขี่หลังแล้ววะ
เราคือ SHIWU ซึ่งทุกคนก็รู้จักกันดีว่าเราโหดที่สุดในแสงอรุณ อย่าพูดตอนคนอยู่เยอะๆนะ กูอายเขาอยู่แค่นี้พูดได้
กฤษดาจ่ายเข้ามาข้างใน สารพลส่งกลับกฤษดา
หลังไก่ครับออกแล้ว
กฤษดาตัดข้างในมาจ่ายโอ้โห
โอ้ใจบอลนี้ไปขายก๋วยเตี๋ยวเหอะกลับบ้านเถอะปะ
ไม่รู้กันนะครับ
ไปขายไก่ช่วยญาติมึงปะ
แหมเล่นค่อยลำบากครับทีม
สามหลังนะเฮ้ย
บ้าพลังเพราะว่า
สามหลังเองเหรอ
เออ
หัวเหม็น
โดนไล่ออกไปคนหนึ่งครับ ฝั่งตรงข้ามมีสี่คน
เออเขาสาดตอนเช้าทุกคนอ่ะ
กูสระตอนเย็น
กูสาดตอนเย็นกูสาดตอนเช้า
ตอนเช้าแค่อาบน้ำลงเลย
เอาน้ำใส่หัวเนี่ยนะ
เออ
มึงจะบ้าเปรม ภาษาผมนี่เหม็นชิบหาย
อะไร
ใจเย็นอ่ะ
กูครับสามทีวันทีหนึ่งครับ
เหรอกูรู้เป็นเดือน
เป็นเดือนไหมเหรอ
เออเป็นเดือน
โอ้มึงพูดสกูเสียภาพพ้นหมดครับ
ไปขับไปรอดอนี่ห้าวันนะจุก
ก็ภาษาใช่ไหม
กูสระผมสักสามรอบก่อนไปครับ ที่นายแม่เอกอานนท์
ผิวจริงๆฟาเกา
โอ้โห
เอาตัวเข้าชนครับ
กฤษดาจ่ายมาสุทธินัย สุทธินัยเขาทำอะไรครับ
ใช่เหมือนเต้นบัลเล่ต์
กฤษดายิงยิงไม่ยิงโอ้โหแล้วกูจะได้เล่นไหมครับ
มันมันกัดกันปะวะ
สุทธินัยของบอลอยู่จ่ายให้
ไอ้ออฟชนออฟชน
มหาลัยกลับมาดูนี่เหี้ยหัวเกรียนหมดเลยนะ
ธนพล
อ้าว
แม่สิวหน้าเลี้ยงออกไปครับ
บอกคลิปนี้รอก่อนรอกูมหาลัยกูจะกลับมา
ไอ้
กลับมา
ดูมึงอีกที
หนามใหญ่อย่ามา
คนละคนเชื่อ
เฮ้ย
กูกลับ
กู
หนามใหญ่อย่ามา
มาดูมึงอีกที
เล่นนี้แม่งออกยากว่ะหนามใหญ่อย่าเดินมา
เร็วดิเร็วดิ
กฤษดา จ่ายโอ้สวยครับโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับ
ยิงมัน ไอ้พงบัว
กี่หลังแล้วครับคุณกฤษดา
กูว่านับข้างได้ดีกว่าว่ะสักสิบสิบข้ามหกหลัง
เออก็ดีนะเว้ย
นี่แหละ
นี่กี่หลังอ่ะน่ะ
แม็กไม่ออกสักที
นี่ครับประธานนักเรียนของเราครับ
ที่โกหลังเดียวบ้าเหรอ
เป็นประธานที่ค่อนข้างเร็วที่สุดเอ้า เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ทีมผมลงครับไปครับคุณเจ ให้ตากล้องคนหนึ่งถ่ายครับ
นี่ ภาคภาคด้วยภาคด้วย
มาแล้วครับตัวเหม็นแห่งปี ตัวเหม็นแห่งศตวรรษครับอีจุกดารูโล เกมนี้จับไว้ที่เขาก็เป็น เอ็ม วี พี ของเกมนี้ครับ
ครับพ่อชื่อ
พ่อชื่อสุรินทร์นะครับผมแม่ชื่อบ่าวเวตัวใหญ่ตดเหม็นนมยานนะครับ
เป็นกูต่อยแม่งอะ มันก็จับแต่มัน
จับแต่มันมันคือซุปตา มันเอากูไว้เยอะอีเวนอะ
ดูมันเล่นบอลดิ
แหม
แม่งทำไมกล้องมันสว่างไงวะ
ลูกนี้ทำอะไรของคุณครับเนี่ยพลาดไปแล้วครับมาแล้วครับโมเสสได้บอลจังหวะนี้เขาทำยังไงเขาจ่ายไปที่ไอเอ๋อนะครับ
เสนียดสุดถอยครับ
เสนียดจันไลถอยครับ
ชื่อเอกชื่อสุทธินัยครับ
ชื่อสุทธินัยครับผม
เดี๋ยวมหาลัยกลับมาดูครับ
หมาอะไรกลับมาครับ
ว่าว่าจะติดคุกเปล่าครับ
โอ้ติดอยู่แล้วล่ะครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งเลิกการพนันนะครับ
โอ้ผมก็ว่ากันนะครับ โอ้โหจังหวะนี้
เขาบอกเขาบอกเขาจะเรียนธรรมศาสตร์ครับนิติ
โอ้โห อย่างไรนะครับเรียนที่ไหนนะครับ
ธรรมศาสตร์นิติครับเดี๋ยวตอนมหาลัยเขาจะมาเรียนที่ไหนก็ดูไว้นะครับ
โอ้โห ไปเรียนสัตว์ปะคอยดีกว่าครับ
ผมว่าเขาติดคุกก่อนนะครับ
เอาผมว่าแน่นอนครับ
เล่นพนันบอลเล่นทั้งบอลเล่นอะไรนะครับ
สล็อตครับผมสุทธินัยสล็อต เอาละครับตอนนี้มาดูบอลต่อครับอยู่ที่ไกเรตเบล
อันนี้ไอไอปีศาจครับ
ประธานพี ที เอช เค นะครับผมซึ่งย่อมาจากอะไรเราจะเฉลยหลังเกมนะครับผม
ประธาน
แล้วนี่ก็คือโค้ชครับเซอร์เล็กโฟกุสันนะครับผม
จากสี่คน
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
มาโหดครับมาโหด
มาหัว
เดี๋ยวโดนเจ็ดตุดครับ
โอ้ยควย มาครับมาดูบอลต่อ โอ้โหปาหนึ่งนักเตะจากพม่า
นักเตะจากฟินแลนด์ไอ้ลักเซมเบิร์ก
โอ้โหจังหวะนี้เผิงเผิงว่าไงไม่ออกเผิงว่าไง
ไอ้ลิงครับโคตรซนเลยครับ
โอ้ไอ้ลิง
แขกก็ยิงเดียวครับ
โอ้โหพาหุรัตพลังแรงมาก
ส่งไปที่หนึ่งเลยครับ
ไอ้ที่เอาฉายาดินะกี้
ตัวหลังนี่นะมันฟาวอยู่
กี้เอาฉายาดิ
ส่งไปที่หนึ่งเลยครับ
ฉายาเหี้ยอะไรตอนนี้
ปัดอะไรนะจัดอะไรนะชื่อใหม่มันชื่ออะไรนะ
กอตากอครับ
ชื่อเฮียอะไรวะ
เยสครับบ้านนอกได้บอลครับมาจากลักเซมเบิร์กครับคนนี้โอ้โหไม่ออกเลยครับแบบเขาหมุนอย่างเดียวครับคนนี้ ดูท่าวิ่งครับ
ไอ้วงเวียน
ส่งให้พี่หนึ่งครับส่งให้หนึ่ง
อ่าครับแกเรตเบลชิปลูกนี้มึงชิปไม่ใครอ่ะอยากจะรู้จริงๆ
อ้าว
อ้าวชันแลบครับเป็นประตูครับลูกนี้
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นแล้ว
ใครอายหมอยภาคต่อมึงอ่ะ
ต่อไปต่อไป
ครับ
กล้องอยู่ที่ใครมาละ
เดี๋ยวโก
เอาละครับมามาแล้วพี่ผมได้ออกมาแล้ว
ต่อไปเป็นทีม
ไปครับนี่ครับคริสเตียโนโรนัลโดพระรองตลอดกาล
เป็นทีม ทีมนานาชาติ
นะครับพระรองตลอดกาลโรบินวานเบอร์ซี
ต่อไปนี้เป็นทีมนานาชาตินะครับ
ครับหน้าแขกมาแต่ไกล เอาละครับ
เพราะคนจะได้รับอินไอของปัญจับเต็มที่ กินไอ
เอาครับนี่คือ มึงคือใคร มึงคือใคร
ใครดีอ่ะ
ฮะ โอ้ยเหี้ย นี่ครับ ปูโย คาเล็กปูโย เอาเกมกำลังจะเริ่มครับในสนามดูเดือดครับคนนี้ครับจับไฮไลท์มาที่คนนี้ แขก ฉายาแม่นมยาน
กอตากอครับผม
คนนี้ครับจับจับภาพครับตรงจุกเลยครับ
เป็นน้องชายชลาตันอิบราฮิโมวิชครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงจุกครับ ครับเริ่มครับ เกมแล้วดูโอ้โหสเต็ปคริสเตียโนโรนัลโดเอาไงโอ้โห ให้โรบินมาเบอร์ซี่ โอ้โหโดนแย่งครับโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ อ่ะเรียบร้อยดิครับ ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไม่รู้ผมจะบรรยายนะ แม่งดูดีชิบหายสัมภาษณ์
ครับขอสัมภาษณ์ดาวิดหลุยส์นะครับเกมเมื่อกี้คุณรู้สึกไงครับ
ผมว่า มันบ้าครับ
บ้าครับครับโอ้โหนี่ครับนี่คือ เบนไซม่า
ไม่มีบ้าที่สุดเลยนะครับ
เขาโอ้โหนี่ครับดาวยิงเมื่อกี้ครับตัวยิง โอ้ครับเบนเซม่าทำไงล็อกโอ้โหไม่ผ่านกวาตะกอกวาตะกอยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไม่เรียบร้อยครับ
มาของกิน สยบได้นะครับ
มาพร้อมกลิ่นครับนี่ครับผู้
เพื่อนผมเป็นลมไปแล้วครับ
นะครับในเป็นลมเป็นไงครับเดี๋ยวดูจมูกครับมีลม
อยากอ้วกอยากอ้วกมากครับ
ครับโอ้โห
เหม็นครับ
เห็นหน้าครับ
หนึ่งหลังหรือสองหลังวะสอง
นี่คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ยืนถ่ายแบบด่ามาดินะ
พระรองตลอดกาลครับดูหน้าเอาไว้ชัดๆครับ
เอาลองสี่ปีนะครับปีหน้าลงดอครับ
ฮะ โอ้ปีหน้าไม่มีทางครับมึงฟังคำมึงไว้
นี่ปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ดูครับ
อ๋อนี่ครับ
ปีหน้าเรียกครูโซเลได้บรรลงดอก
เงียบปากไป
โอ้ยควายเอาอะไรมาพูด
โอ้โหหลุดไปได้ไงอ่ะ
โอ้เอาไงโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยหลังสองตัว
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยใครได้ขอท่าทีเดียว
นี่ครับชาย
แพ้อย่างรวดเร็ว
skill อย่างเดียวครับ
ยังไม่ทำหาย
ใครได้ขอท่าหงุดหงิดทีนึงเพื่อน เก็ตเก็ตหงุดหงิด
เรียบร้อยครับ
ไม่ไม่มีอะไรจะกินมัน
ทีมแม่งอันตราย
ไอ้ต๋องเอามา ไปแง่หอยขายนะ
เออไว้นั่นแหละไม่เป็นไรหรอก เออ คอยเอาก็ได้
ครับครับ
เรียบร้อยครับ ไม่อะไรมึง
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไม่เหรอ
ไม่เข้า
เข้าเข้าเว้ย
สองสองสอง
อ้าวแล้วไม่ไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะ
กล้องมา มาแล้วครับทีมนานาชาติมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นการล้างแค้นของวิชัย ตาลุยาอ้าวตอนนี้ ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งยิงไงไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งครับโอ้โห
อยากจริง
อ้าวสรุปไม่ได้นะครับลูกนี้เป็นการวอร์มไว้ก่อน
ดูโรโน่ครับเขาโรมันลองดอครับตลอดการ
ซัดโอ้โห เปลี่ยนครับ เอายังครับเป็นไงครับแขกไม่เอากูจะถ่ายเอง ขอถามความรู้สึกนะครับยิงเข้า
เฉยๆครับยิงมาเยอะแล้วครับ
โอ้โหเข้าใจพูดแม่งเมื่อกี้ออกซะเร็วเลย โอ้โหวิชัยฉายาเฟาเกาแห่งแสงอรุณอือหือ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 
My name is Robin van Persie.
โอ้โหฟานเพอร์ซี่ ว้า
คนขายถั่วมาก
คนขายถั่วบ้าเขาบอกให้พูดเบาๆอ่ะ แม่อีอีจุกแม่ตัวใหญ่พูดมา
บางขายถั่ว
อีนี่แม่งตัวประหลาดอยู่ในมุมมืด ไปเรียกไปเรียกกรมปศุสัตว์มาสิโอ้โห ดูด้วยวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด โอ้โห
น้องภาคกูเป็นลุงกูเป็นอดิศร
ตอนนี้ครับบอลอยู่ที่ริมเส้น เป็นการส่งออกส่งข้างของออฟฟี่ส่งมาที่ป๊อป ป๊อปยิงฉลับ
เอ้าโอ้โห
เข้าโอ้โหไม่เข้าครับอือหือ
แม่ลูกนี้เกือบพลาดนะครับคุณวริศวีรศักดิ์
ไอ้นี่มาทำไมไปเล่นบอลไป ทีมนานาชาติออกไปแล้วตอนนี้ทีมสโมสรกระชับมิตรบอลอยู่ที่ออฟฟี่โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่เข้าครับ
ถือว่าลูกนี้เป็นการเติมมาได้ดีนะครับ
ผม เวลาผมเล่นผมจะเคลื่อนที่ไปด้วย อือหือ บอลอยู่ที่วิชัย วิชัยส่งไป หลุด โอ้โห โอ้โหเป็นตอนนี้คุณโรนัลโดทำยังไงสับขาส่งกลับไปที่วิชัยวิชัยส่งกลับไปเป๊ป เข้าไปแล้วครับโอ้โหไม่เหลือ สุดๆครับ ความรู้สึก
ไปเล่นครับไปลุง
ผมไปเล่นแล้วครับ
ถ่ายต่อครับ
ตอนนี้
นี่ครับคนภาคเมื่อตะกี้ครับมาเล่นต่อครับประธานของเรา ขอถามความรู้สึกหน่อยครับจะเจอทีมสี่คน
ก็วันนี้ผมก็เตรียมตัวครับทีมเขาเล่นเกมรุกได้ดีครับ
ครับเจอครับจะเตะแล้วครับไอ้ควย
ต้องมีสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ
นี่ครับกัปตันทีมของทีมบ้าพลังกฤษดาโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห ขอสัมภาษณ์นะครับได้ประตูนี้ สุดยอด เป็นการยิงของธนพลที่คมมากนะครับ คุณได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็น ตายต่อตายต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วแม่งสิบหกนาทีแล้ว
โอ้โหมึงคิดว่ามึงแข็งแกร่งสู้ไอ้ตัวเมือกเหรอครับ
ไอเจเก็บไว้นะเดี๋ยวมาดูอีกนาน
โหปะหนึ่ง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
โมเสสมึงเติมเกมมาดิ
วันนี้วันที่ แปดมกราคม เป็นวันที่อัดวิดีโอนะครับอีก
วันที่เก้าไอ้วันไอ้ปัญญาอ่อน
เออ วันที่เก้ามกราคมนะครับเป็นวันที่อัดวิดีโออีกแค่ไม่กี่เดือนพวกผมก็จะเข้ามหาลัยกันแล้วครับ
มาอะไรอะไรครับ
ไม่รู้
โอ้โหไม่รู้ซะด้วย
อีกประมาณเดือนนึงก็เข้ามหามหาลัยแล้วนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนโตครับว่าแต่ละคนหน้าตาเป็นไงครับบ๊ายบายครับ แสงอรุณรุ่นที่สิบสี่ครับฉือ SHIWU ครับ